ต้องนรกของไอ้
ยังไงบอยก็ตายเชื่อดิ
One enemy remaining.
กูพูดตายปั๊บเลย แม่พูดคำไหนคำนั้นเลยวะกู
ไหนเราพูดถึงไอ้ดิ
Sentry.
ไอ้บอลเชื่อดิเดี๋ยวมึงจะโดน
Don't hold back.
เชื่อกู ไอ้บอลโดนแตกแน่เอาหัวโป้ง
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ย
Spike down B.
เหี้ย เหี้ยแม่ง
เดี๋ยวไอ้บอยจะโดนต้ายิง
Spike drop. Come on, let's go.
เชื่อกูดิ
ตัวแมว
คำไหนคำนั้นจริงๆไหมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ดูทรงแล้วตอนนี้น่าจะโอเมน
กูไม่ตายกับเพื่อนเหรอไอ้เหี้ย
ตอนนี้น่าจะโอเมนตายก่อน
มันเหมือนหนังเรื่องหนึ่งชื่อเหี้ยอะไรวะ
โอเมนก็ตาย
ไอ้เหี้ยจริงเว้ย
กูบอกแล้วมันตายก่อนเพื่อน
เหี้ย
เป็นไง